เฟก
ค้างไว้บูมค้างไว้
ขาหดไปมั้ง
เลี้ยว ตัวนี้กูไม่ใส่
โอ้มันยิงเป็นนั้นๆ
ปาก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 
ไม่พอ
ปากแบบค่อยๆไหลนะ
พ่อมึงเนี่ย
มันสะอึกเลือด
ไว้ให้มันไว้
เร็วเร็วไง
เฮ้ยกูมาพ่นเลือด พอ
หย่อยให้กูอ่ะ ไงนะนี่ไงนะนี่ไงนะ
ขาครับ
ขาครับขาครับ
แล้วมึงค่อยๆปล่อยเลือดออกทางนี้เลย
เดี๋ยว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 พอยังเลย
กูจะอ้วกแหละขมไม่ไหม
5 4 5 4 3 2 1 action
กูว่าจะให้เลือดพุ่งใกล้ๆ
ไอ้บูมก่อนไม่พ่อล่ะเฮ้ยต้องถามพ่อเชื่อ
พ่อไม่ได้พ่อไม่ได้
เชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวกูนอนน้ำให้
ใกล้ๆวะน่ะ
ไม่ตาย